เหมือนเหมือนนางขุดชุตรา มีโอกาสได้ดูแลพระอรหันต์อยู่ใกล้พระอรหันต์ คราวนี้ ไปล้อเลียน นี่อาจารย์ท่านเดินแบบเนี้ย งองอค่อมค่อมทำเดินคุกคุกคิกคิกสนุกสนานคราวนี้ไอ้ล้อให้ เด็กๆรุ่นเดียวกันน่ะผู้หญิงรุ่นเดียวกันน่ะเขาขำ
ครับ
เพื่อความสนุกสนาน คราวนี้พอพระท่านมาจริงๆก็วิ่งทำเป็นสำรวมเข้าไปใส่บาตรท่านต่อ วิบากกรรมตรงนั้นเลยส่งผลให้นางมาเกิดในอัตภาพเป็นคนค่อม คนค่อมตลอดเลย อันนี้มีโอกาสได้ อยู่ใกล้พระอรหันต์ แล้วพระอรหันต์นั้นเป็นเพื่อน เพื่อนไปบวชได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เห็นเพื่อนมาก็ง่ายสิ ใช้ให้หยิบกระเช้าหวี เดินผ่านห้องแต่งตัว ถ้าไม่หยิบให้นางจะขุ่นเคืองแล้วตกนรก แต่ถ้าหยิบให้นางจะเป็นคนใช้เขาอีกห้าร้อยชาติหยิบให้ดีกว่า ก็หยิบให้นางก็ได้เป็นคนใช้เขาอัตภาพสุดท้ายไอ้ ชาติ ที่เป็นนางกุชุตราเนี่ย แล้วนางเป็นคนที่เขารังเกียจเพราะว่านางไปกวาด กุฏิของพระอรหันต์ แล้วไปเห็นเสลด นางก็ตำหนิ เออนั่นแหละ เห็นไหมมันส่งผลหมดทุกอย่างเลย แต่ดีไหมดี ดีอะไรนางเคยได้ใส่บาตรเคยได้ฟังธรรมเคยได้ทำความสะอาดเห็นไหม คือ ของดีก็ส่งผลดีๆนางไม่อดหรอก เกิดชาติไหนนางก็ไม่เคยอด มีอยู่มีกินสะดวกสบาย แต่สิ่งที่ไม่ดีก็ก็มีก็ส่งผลน่ะ นางกุชุตรา คราวนี้ก็ได้ไปฟังธรรม ที่บ้านนาย มาลา ดอกไม้ขายดอกไม้ ได้บรรลุธรรม แล้วก็กลับมาแสดงให้สามาวดี ได้บรรลุอีกห้าร้อย เหตุปัจจัยในการได้ยินได้ฟังธรรมบ่อยๆบ่อยๆเป็นอุบาสิกาผู้เลิศทางด้านแสดงธรรมเป็นผู้เลิศนะ ด้านแสดงธรรมไม่เกี่ยวกับพระอย่างเดียวนะโยมก็แสดงได้ โยมผู้หญิงก็แสดงได้โยมผู้ชายก็แสดงได้แต่ว่าไม่ใช่แสดงให้พระ <laughs> ต้องไปแสดงกับโยม <laughs> อย่ามาอวดเก่งกับพระ <laughs> เออ ก็เป็นไปตาม เหตุตามปัจจัยตามวาสนาพระบางรูปเนี่ย มีวิบากกรรม กับบริวาร พระเขาก็ผลัดเปลี่ยนกันไปแสดงให้ภิกษุณี เนี่ยพอถึงรอบท่านผู้นี้ไม่ไป เพราะเห็นว่าอดีตชาติเนี่ย เหล่าภิกษุณีเหล่านั้นเคยเป็นมเหสี เคยเป็นนางสนมเคยเป็นนางกำนัลมาเยอะแล้วหลายภพหลายชาติวนเวียนกันอยู่ก็เลยไม่แสดง เนี่ยพอถึงรอบตัวเองก็ให้รูปอื่นไป วนไปวนพอถึงรอบตัวเองให้รูปอื่นไป คราวนี้ก็พระภิกษุบอกว่า ท่านไม่ทำหน้าที่ก็เลยไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลพระพุทธเจ้าบอกว่าพระรูปนี้น่ะไม่ไปแสดงธรรม พระพุทธเจ้าก็เลยเรียกเข้าเฝ้าก็เลยตรัสถามว่าทำไมเธอไม่แสดงธรรม พระพุทธเจ้าข้าพระองค์ ทรงรู้ ว่าเหตุใดข้าพระองค์ถึงไม่แสดง พระพุทธเจ้าเลยตรัสว่าเธอจงแสดงธรรมเถิด วันนั้นนะพระรูปนี้ก็ไปแสดงธรรม พอแสดงครั้งเดียวบรรลุทั้งห้าร้อยเลย ก็แสดงเหมือนกันนี่แหละรูปอื่นก็แสดงวนแสดงแล้วแสดงอีกเนี่ย เพราะกรรมจำแนกสัตว์และบุคคลไม่ได้เข้าใจ เอ้าแสดงอริยสัจเนี่ยแสดงเหมือนกันนี่แหละ แสดงขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแสดงเหมือนกันนี่แหละ แต่ถ้านะไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยร่วมกันเอาไว้ฟังไม่รู้เรื่องอีก แต่พอเมื่อไหร่ที่เนี่ยไปฟังกับพระ พระเหมือนกันแสดงเหมือนกันเข้าใจ เข้าใจง่าย เพราะมีเหตุปัจจัยหรือว่านางคุชุตราเนี่ยเห็นไหม พอได้ฟังแล้วมาแสดงนางสามาวดีเป็นมเหสีนะ พอแสดงบรรลุทั้งห้าร้อยเพราะเขาสร้างกันมาแล้ว สร้างเหตุปัจจัยมาแล้ว หรือพระสารีบุตรแสดงให้ลูกศิษย์เนี่ย แสดงให้กรรมฐานนะไปเข้าป่าไป <coughs> เข้าป่าไปสามเดือนไม่ได้ออกมาอีกเอาเอาให้กรรมฐานไปอีกเข้าป่าไปอีกไม่ได้กลับมาอีก เอ๊ะ งั้นพาไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พอไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอ๋อ สารีบุตร วันนี้แหละเธอจะได้เห็น นะลูกศิษย์ของเธอเนี่ยบรรลุอรหันต์ เพราะเธอเป็นพุทธเวไนย คนอื่นสอนไม่ได้นอกจากพระพุทธเจ้า นะ บุตรนายช่างทอง พระพุทธเจ้าก็เลยเนรมิตดอกบัวให้ นะเอาไปปักที่กองทรายนะ พอปักที่กองทรายเนี่ยเธอจงเห็นดอกบัวนะดูดอกบัวนั่นแหละ คราวนี้พอปักไว้ที่กองทราย เวลาสายไปมันก็เหี่ยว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 ไปเรื่อยโอ้ไม่เที่ยงเนาะเห็นความไม่เที่ยง เห็นการแปรเปลี่ยนเห็นการเปลี่ยนโอปนยิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตนโอ้เราจะอยู่ได้นานขนาดไหน นะ พอมันเหี่ยวแห้งไปมัน มันหมด ความน่ายินดีน่าพอใจความสวยมันหมดไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ทิ้งอีกแล้ว นี่ก็เหมือนกัน บรรลุอรหันต์ มันไม่ได้ยากนะพูดถึงการที่จะบรรลุธรรมชาติเนี่ย คือธรรมชาติไหนมันก็แก่เจ็บตายพอเกิดมาแล้วมีการมีแปรเปลี่ยนแล้วก็เอาไปทิ้ง นะ นางกุชุตราก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าก็แสดงเรื่องดอกไม้นี่แหละ ดอกที่แย้มขึ้นมาเป็นดอกตูมเหมือนเด็กอ่ะดอกบานเหมือนสาวแล้วก็เหี่ยวแห้งลงไป เนี่ยเหมือนคนเฒ่าคนแก่พอมันทิ้งกองหยากเยื่อเหมือนคนตาย จบ นางเห็นอย่างนั้นบรรลุธรรม ในเรานี่ก็เหมือนกันเห็นไหม อยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมีเหตุปัจจัยในการเกิด แปรเปลี่ยน แล้วก็ดับ ทุกอย่างนะ เหมือนวันนี้ เมื่อวาน เมื่อวานก็พาทำกิจกรรม กับกุฏิกับห้องน้ำ วันนี้ก็คงจะทำอีกนิดๆหน่อยๆว่าจะให้พักผ่อนกันแหละแต่ละคนก็ นะเหนื่อยๆกันแล้วแล้ว เป้าหมายคือเห็นความไม่เที่ยงของมันนะ เห็นความเสื่อมของมันในที่พักที่อยู่ที่อาศัย ไม่เที่ยง ปั๊มน้ำก็พังไปแล้ว หนึ่งตัว นะ ก็เลยบอกให้เขาเออเอาไปเอาไปขายบ้าง ปั๊มเก่าขายได้อยู่หรอก อย่างน้อยได้ค่าชูรสน้ำปลา ของมันเสียของมันพังได้ แต่มันยังขายได้ลองคนเสียคนพังเนี่ย
ไม่ได้
นะ
จบ
ถ้าค่าบาทได้ป่ะ
ไม่ได้ครับมีใครเอาทุกคนครับ
อะ
ไม่มีใครเอาครับ
เหมือนนางสิริมาเนี่ยไหม
แปลกนะ สุดท้ายไม่มีใครเอาอ่ะเอาไปส่งจริงแต่ไม่เอาเผาทิ้ง
เออ นางสิริมาเนี่ยตอนที่ยังหายใจอยู่นะ แย่งกันนะ พันกหาปณะเนี่ยคงจะเป็นเงินแสน เงินแสนในยุคนี้ป่ะ นะสมัยนั้นน่ะพันกหาปณะมีแต่เศรษฐีเนี่ยนะที่เขา นั่นได้ นะเอาไปลูบๆคำๆไปนอนกงนอนกอด นะ แต่พอตาย
เงียบ
พระพุทธเจ้าบอกว่าเก็บไว้ก่อนสักเจ็ดวันนะ พอเก็บไว้เจ็ดวันอ้าวเนี่ยเมื่อก่อนเธอมีราคามาก อ้าวตอนนี้ใครจะ <coughs> เอาพันกหาปณะไม่มี ลดเก้าร้อยเอาไม่มี อ้าวแปด เจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งไม่มี บาทหนึ่ง บาทศกหนึ่งเอา เอา ไม่มีเอาให้ฟรีเลยเอาก็ยังไม่เอา <laughs> เห็นไหม เออเว้ยแต่ตอนหายใจอยู่เดินเหินมันทำไมแย่งกันเนี่ย หมดราคา วัวควายมันตายมันยังพอได้เนื้อได้หนัง ใช่ไหมขายกระดูกได้ ขายเขาขายกระโหลก ให้คนตายเนี่ย หมดเลยจบเลย หมดราคา
ไม่ว่า ไม่ว่าเขาว่าเราเนาะอาจารย์เนาะ ตายแล้วหมดราคาไม่เอา
เอาแล้วจะมายินดีพอใจอะไรกับเนื้อหนังเอ็นกระดูกที่ยังเหลืออยู่นี้ ยังมายึดมั่นถือมั่นเอาอะไรเพลิดเพลินเอาอะไรที่จะเป็นตัวเป็นตนกับของเสื่อมๆกับของไม่เที่ยง ดังนั้นมีโอกาสแล้วมีโอกาสฝึกเนี่ย ฝึกก็ฝึก ฝึกตนฝึกชำระอัตตาตัวตนอย่าให้มันมีตัวมีตน นะต่างฝ่ายก็ต่างมาฝึก ทุกคนแหละมาฝึกเพื่อที่จะละอัตตาตัวตนให้มันเบามันบางจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่น ถ้าเห็นตามความเป็นจริงของสภาวะที่มันไม่เที่ยงมันแปรเปลี่ยนมันเสื่อมไปตลอดทุกขณะทุกขณะเขาเรียกว่าสภาวะทุกข์ ทุกข์เพราะมีการแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไม่คงที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ถาวร ยึดมั่นถือมั่นเอาอะไรไว้ไม่ได้ ผ่านไปผ่านไปเขาเรียกสภาวะทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์คือการเกาะเกี่ยวเพลิดเพลินสำคัญมั่นหมายในเนื้อหนังเอ็นกระดูกและความรู้สึกขันธ์ห้ากองทุกข์เนี่ยเอามาเป็นของตน เอาของเสื่อมมาเป็นของตน โง่ยึดโง่หลงมันเพลิดมันเพลินมันสำคัญมั่นหมายเอาของเสื่อมมาเป็นของตนมันก็เลยทุกข์ไปตาม เมื่อเวลาของเสื่อมมันเสื่อมหรือมันแปรเปลี่ยนไปเนี่ย มันทุกข์ทุกข์ไปตามเพราะยึดมั่นถือมั่นเอาไว้เป็นของตน การดับทุกข์คือการหยุดการเพลิดเพลินสำคัญมั่นหมายถ้าเห็นเป็นปกติธรรมดาธรรมชาติก็สละคืนมันไป เอ้ย มันแปรเปลี่ยนเป็นปกติธรรมดา ไม่สำคัญมั่นหมายมาเป็นของตนเวลาที่เหลือแค่ดูแลบริหารจัดการอำนวยความสะดวก อำนวยความสะดวกรอการแตกสลายรอการทิ้งเนี่ย นะหิวก็กินง่วงก็นอน
ครับ
ปวดท้องก็ขับถ่าย นะอยากจะนะทำอะไรที่มันไม่เบียดเบียนกันน่ะนะอ่ะทำไป นะ ใช้สมมุติโลกตามสมมุติโลก ไม่มีปัญหา ด้วยการไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น บริหารจัดการดูแลรอการแตกสลาย ของอัตภาพที่มีที่เป็น ที่มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ประชุมมาสลายออกไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป